สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่วงเวลาดีๆของพวกเราครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดติดตามไว้อยู่แล้ว กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่โดนใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ข้อมือพันพฤกษาประดับทับทิมพม่างานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่า น้ำหนักรวมทั้งชิ้น สิบสี่จุดแปดสอง กรัม ความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานสวยมากๆเลย ชิ้นนี้เป็นงานเก่านะครับ ชิ้นงานมาในสภาพที่ดีสมบูรณ์นะฮะ ตัวเรือนเนี่ยสวยแล้วก็อ่อนหวานอ่อนช้อยด้วยลวดลายพันพฤกษา ประดับด้วยทับทิมพม่าสีชมพู หวานแล้วก็ลงตัวเข้ากันมากๆเลยนะครับ สำหรับงานเก่าแบบนี้ พี่ๆนะครับที่ชอบแล้วก็รักงานทับทิม ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ราคาดีครับ แล้วก็ได้ชิ้นงานเก่าที่มีลวดลายหวานๆ ใส่ให้เรานะครับ ได้รู้สึกชื่นใจ เวลาหยิบมาใช้งานในโอกาสใดๆก็แล้วแต่ หน้ากว้างของตัวสร้อยก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย ขนาดกำลังดีไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ซี เอฟ เลยครับ แหวนดอกไม้เรือนพุ่มประดับทับทิมพม่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่า น้ำหนักรวมทั้งชิ้น สี่จุดเก้าห้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบหนึ่งจุดห้า ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หวานฉ่ำน่าซื้อนะครับ แล้วก็ทับทิมเนี่ยสวยจับใจเลย พี่ๆดูเฉดสีของทับทิมสิครับสวยนะครับ เป็นสีชมพูเข้ม แล้วเขาจะมีประกายนะครับ มีน้ำของทับทิม สีของเขาเนี่ยขึ้นแล้วก็ขับตัวเรือนทองนะครับ ให้ดูเด่นแล้วก็ดูหวานเข้ากันมากๆเลย ขนาดหน้ากว้างของชิ้นงานก็กำลังสวย ใส่ติดนิ้วนะครับ ใส่ได้ในทุกๆวัน ซี เอฟ เลยครับ แหวนโล่เขียวส่องประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์เพชร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม สิบสี่ ตัง น้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดสองสอง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขายเพียง ส หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สวยมากๆนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาได้เก๋นะครับ ไม่ว่าจะหยิบมาใช้กับโอกาสใดๆ ก็ดูดีแล้วก็มีสไตล์ครับ ตัวเรือนทองนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ แล้วก็ด้านบนจะทำขึ้นรูปเป็นโล่นะครับ ประดับด้วยเขียวส่องเจียระไนเหลี่ยม เรียงเป็นแถว สีของเขียวส่องเนี่ยสวยงามแล้วก็ดูน่ามองมากๆเลย เขาจะใช้เพชรนะครับ ตัดคาดเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับชิ้นงาน หน้าแหวนกำลังสวยนะครับ ใส่แล้วเห็นชัดมาในราคาเบาๆ ซี เอฟ เลยครับ กำไลเงินถมทองประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นกำไลเงินถมทองประดับด้วยเพชร รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง กะรัต น้ำหนักรวมทั้งวงนะครับ ห้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ด กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สวยแล้วก็ดูดีนะครับ ใช้งานได้ในหลายๆโอกาส ใส่ยังไงก็ดูภูมิฐานนะครับ แล้วก็ดูโดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอน ตัวกำไลเอ่อเงินถมทองนะครับ เขาจะทำขึ้นรูปเป็นลายใบโพธิ์โดยรอบเลย สภาพดีไม่บุบบี้ แล้วก็ตัวขอบเขาจะเดินนะครับ ความเด่นด้วยตัวเพชร ซึ่งตัวเพชรที่นำมาประดับเนี่ยก็เข้าแล้วช่วยขับนะครับ ตัวเรือนของกำไลเนี่ยให้ดูมีดีเทลนะครับ หน้ากว้างของเขาก็กำลังสวยพอดิบพอดีแบบนี้เลย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนดอกไม้ประดับพลอยหลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยหลากสีเพชร หก เม็ด รวม สิบสาม ตัง น้ำหนักรวม หกจุดศูนย์หนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ หวานๆ ใส่แล้วนะครับ ดูหวานฉ่ำแน่นอน ชิ้นงานนะครับ โดดเด่นด้วยตัวอัญมณีที่ประดับอยู่ด้านบน ประดับด้วยพลอยหลากสีนะครับ สีสันสวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยกับตัวเรือนแบบนี้ เอ่อ ตัวสภาพนะครับของเขาเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ การแหวนแน่นหนาดีไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็หน้ากว้างของตัวแหวนเนี่ยก็พอดิบพอดีกำลังเห็นชัด ไม่ใช่แหวนวงเล็กนะครับ เป็นแหวนขนาดกลางๆ ไว้ใช้งานได้บ่อยๆ แล้วก็ทรงหน้ากว้างดีไซน์แบบนี้ก็มีข้อดีคือจะไม่เกี่ยวเสื้อผ้านะครับ งานดี ซี เอฟ เลยครับ เข็มกลัดช่อดอกไม้ประดับอเมทิสนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยอเมทิสนะครับ เม็ดใหญ่เลย เพชร ห้าสิบสี่ เม็ด รวม สามสิบ ตังค์ น้ำหนักรวม สิบแปดจุดสามศูนย์ กรัม หน้ากว้าง สามจุดเก้า คูณ เจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สวยแบบจริงจังนะครับ แล้วก็ตัวอเมทิสเนี่ยโดดเด่นด้วยน้ำนะครับ แล้วก็เหลี่ยมของเขาเนี่ยดีมากๆ เวลาโดนแสงนะครับ เขาจะเล่นไฟวิบวับวิบวับมาในตัวเรือนเป็นช่อดอกไม้ งานหวานๆแบบนี้ใส่ออกงานเมื่ออยู่ในแสงไฟนะครับ รับรองเลยว่าจะทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่น มีคนแอบมองแน่นอน ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้พระกริ่งพระชัยวัฒน์กรอบทอง กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพระกริ่งพระชัยวัฒน์เนื้อโลหะน้ำหนักรวม สามสิบแปดจุดเจ็ดสาม กรัม หน้ากว้าง สองจุดเก้า คูณ สี่จุดหก เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ดูที่ฐานใช้ทองเยอะแล้วก็มีการแกะลวดลายนะครับ ได้อย่างละเอียดละออมากๆเลยพระกิ่งนะครับ ได้องค์ใหญ่ประทับแบบลอยองค์ในกรอบซึ่งทำเป็นซุ้มระฆังนะครับ สภาพของกรอบเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ใช้ทองเยอะงานแน่นหนาดี ขนาดขององค์พระใหญ่นะครับ ไม่เล็กเลย ใส่บูชากับสร้อยทองลายสวยๆเส้นใหญ่ๆ รับรองเลยว่าดูโดดเด่นและภูมิฐานแน่นอนครับ แหวนเพชรซีกแถวเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรซีกเม็ดใหญ่แบบรองซับ น้ำหนักรวม หกจุดเจ็ดศูนย์ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นแหวนงานเก่านะครับ ตัวเรือนของเขาจะเป็นตัวเรือนทองแบบโปร่ง แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะใช้เพชรซีกเม็ดใหญ่มากๆเลย ซึ่งใช้นะครับการรองซับทำให้มีความแวววาว พี่ๆสังเกตที่เหลี่ยมของเพชร เขาจะเจียเป็นเหลี่ยมเพชรลูกโลกนะคะ เวลาโดนแสงเนี่ย เขาก็จะระยิบระยับแล้วก็เล่นไฟดี ใส่ขึ้นนิ้วนะครับ ก็เห็นเพชรแบบเต็มๆแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานเพชรซี่ ชอบแหวนเพชรซี่อยู่แล้ว วงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ ที่น่าซื้อน่าใช้ราคาเบาๆครับ
สั่งซื้อง่ายดายมากๆ เพียงพี่ๆแคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาสั่งซื้อทาง ไลน์ นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันทาง ไลน์ แอดเพิ่มเพื่อนกันมาที่ช่องทาง ไลน์ แอด ไอ ดี แอด บุญพิทักษ์ แอด บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอสไซน์ นำหน้าก่อน แล้วก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปดเก้าหนึ่งห้าหก ได้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกทางไลน์โทรก็มาสั่งซื้อในช่องทางโทรศัพท์ได้เลยครับวันนี้ต้นคำนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย